นี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Drive นะครับในช่องสุทธิชัยสุธรรมนะครับอ๋อไม่สิ วันนี้เราเปลี่ยนช่องใหม่แล้วครับ เป็นชื่อช่อง Handy Drive นะครับตามชื่อมันจะได้ล้อตามชื่อกับชื่อ Instagram ที่ผมมีเลยนะครับ เป็นช่อง Handy Drive Channel แล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สบายดีกันไหมครับผมช่วงนี้หยุดอยู่บ้านเนาะไม่รู้จะทำอะไร วันนี้อยากจะโชว์โชว์ผมทรงใหม่นะฮะหน้าม้านะฮะ หน้าม้าเต๋อเล็มเองนะครับผม วันนี้ได้จะมา review นะครับ review อีกแล้ว <laughs> ซึ่งไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็คือเราจะ review บ้าบอคอแตกจนกว่าช่วง social distance จะหมดไป จนกว่าเราจะสามารถไปช้อปปิ้งไปเที่ยวอะไรได้นะครับ วันนี้ได้จะมา review เกี่ยวกับ item นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงมีกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็หลายๆคนก็คงจะชอบนะครับก็นั่นก็คือ Louis Vuitton นะครับผมหรือ LV นั่นเอง ซึ่งผมจะมาพูดเกี่ยวกับหลังการใช้นะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ หลังจากใช้ซื้อแล้วคุ้มค่าไหมกับเงินที่จ่ายไปนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับคุณผู้ชายหลาย ๆ ท่านที่กำลัง มองกำลังตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อ LV นะครับหรือว่าคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาของขวัญนะครับของที่ระลึกซื้อเป็นของขวัญให้แฟนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปติดตามได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนที่จะมา review นะครับเกี่ยวกับใบแรกเลย คอนไดนะฮะ item ส่วนใหญ่ที่ได้มีก็จะเป็นแบบ Louis Vuitton นะครับ basic basic เลยนะครับ ไม่ได้ advance หรือว่าไม่ได้แบบ limited edition อะไรนะครับ เนื่องจาก ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับ ก็เริ่มจากใบแรกที่ได้ใช้กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ อันนี้เป็น Keep All ครับผมไซส์ สี่สิบห้า นะครับ เป็นสี Damier นะครับ Cobalt นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีกันแล้วแหละนะครับผม กล้องค่อนข้างจะสูงแล้วนะฮะ อืม ตัวนี้ผมชอบมากแล้วก็ recommend เลยสำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อนะฮะ ตัวนี้อันนี้เป็นไซส์ สี่สิบห้า ครับผม เหมือนจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ ไซส์ ห้าสิบห้า ป่ะ อืม แต่สำหรับของสำหรับไดนะครับ คิดว่าไซส์เนี้ยเหมาะมากนะครับผมเหมาะมากของผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมผมก็จะใช้ใบนี้นะฮะกำลังพอเหมาะเลย คิดว่าถ้าผมเคยเห็นเพื่อนใช้ใบใหญ่กว่านี้มันค่อนข้างที่จะเถอะทะนะฮะตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะครับผมดูภายนอกก่อนว่าเป็นยังไง นะฮะ จะมี tag tag สามารถทำ tag ชื่อได้ด้วยนะครับเป็น เอส เอส ชื่อผมเองสุทธิชัยสุธรรมนะครับแล้วก็อันนี้ก้นอืมอันนี้ได้ใช้มาซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะฮะเกือบสี่ปีละ ถือว่าคุ้มมากนะฮะสายก็เป็นสายหนังนะครับสายหนังตัวนี้ คุ้มมาก ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปทะเลอะไรต่างๆนะครับ ใช้ใบนี้คุ้มมากแล้วก็ง่ายกับการทำความสะอาดนะครับ อันนี้ด้านในครับ นี่ ใหญ่มากนะครับ สามารถใส่จุของได้เยอะมากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าเอ่ยอะไรต่างๆ เอ่ยเตารีดเอ่ยก็เคยใส่มาแล้วนะครับสำหรับตอนไปเที่ยวนะครับกับเพื่อนด้วยด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าเรียบๆนะครับ ไปไปเสม็ดก็ต้องพกเตารีดไปด้วยครับ ก็เอาเตารีดใส่louisvuittonไปนะครับเนื่องจากกระเป๋าไปใบเดียวนะฮะเคยใส่ทุเรียนด้วยนะเคยใส่ทุเรียนจากระยองด้วยนะฮะแม่ซื้อทุเรียนมาไม่รู้จะใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ ใบนี้ผมซื้อที่ Emporium ครับ Emporium นะครับผมราคาราคาเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน ซื้อในช่วงวันเกิดนะครับ ถือว่าคุ้มมาก ผมว่าหลายๆคนก็คงมีแหละนะฮะอืมชอบมากตัวนี้ ถือว่าแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้ออยากจะใช้นะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมปัญหาที่เจอส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมใช้มานานๆเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วอ่ะสามสี่ปีแล้วนะครับ มันจะมีปัญหาตรงหูจับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับผม มันก็จะลอกนิดหน่อยตอนที่เราใช้ไปนานๆนะครับผม อืม แต่ก็ไม่มายนะครับกระเป๋าใช้ไปมันก็ต้องมีเสียหายบ้างแหละแต่ผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับใส่ของได้เยอะ เวลาไปต่างประเทศบางครั้งเราก็ขี้เกียจถือแบบ baggage แบบใหญ่ๆไปเราก็ถือแบบนี้ไปแทนนะครับผม อันนี้ผมแนะนำเลยครับผม โอเคครับ มาใบที่สองนะครับที่ได้ใช้ก็คือตัวนี้ครับปั๊บปั๊บนี่ อันนี้เป็น George นะครับ Damier Graphite นะครับผม ซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ อันนี้ซื้อที่สิงคโปร์ครับ ที่louisvuittonที่ Marina Bay Sands นะครับผม ซึ่งในไทยก็มีนะครับ ตอนซื้อใหม่ๆหนังมันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็อยู่ทรงแบบอยู่ตัวมากนะครับ ก็คือแบบทรงมันจะแบบสวยมากครับเวลาตั้งอยู่ แต่พอใช้ไปนานๆหนังมันจะเริ่มยืดแบบขยายนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องปกติของกระเป๋าหนังนะครับ ยิ่งใช้ไปนานๆก็อาจจะมีขยะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากใส่ของไปเนี่ยมันก็คือรูปทรงมันก็คือกลับมาเป็นปกตินะครับ สามารถตั้งได้ ตัวนี้ก็ผมก็ชอบมากเลยนะครับไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปไหนเนี่ยฮะก็พกไปตลอดนะครับ feeling แบบ school bag นะฮะก็ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้ครับผมอืม Damier Graphite ทำความสะอาดง่ายมากนะครับทำความสะอาดง่ายมากด้านหน้าจะเป็นซิปครับผมเป็นซิปตรงนี้ด้านนี้ใส่ของได้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะคุณจะใส่พาสปอร์ตใส่ กระดาษที่ช่องทิชชู่อะไรแบบง่ายๆนะฮะใส่ตรงเนี้ยนะครับ ช่องค่อนข้างจะใหญ่มากตรงนี้เนาะ ใส่ลูกอมลูกอมได้นะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นสายครับ เป็นสายเห็นไหมครับ เป็นสายผ้าครับผม ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ตามความ ความยาวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาดมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีกลิ่นด้วย ไม่มีกลิ่นใช้บ่อยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็เป็นหนึ่งกระเป๋าที่ผมรักมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหูหิ้วนะฮะค่อนข้างค่อนข้างที่จะคงทนนะครับ ซึ่งบางครั้งเราไปเที่ยวต่างประเทศมาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้กระเป๋าเราเนี่ยไม่ได้ โหลดน้ำหนักไว้บางครั้งช้อปปิ้งเพลินซื้อของมาเยอะนะฮะ ก็จะขนทุกอย่างจากในกระเป๋า เพราะว่ามันเกินเจ็ดกิโลใช่ไหมมาใส่กระเป๋าใบนี้นะครับ ซึ่งก็จุได้มากนะฮะ ได้มากพอสมควรเลยนะครับ เหมาะมากกับการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ด้านในอะครับผม ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปั๊บปั๊บนี่ เห็นไหม เหมือนกระเป๋านักเรียนนะครับผม เก็บของได้เยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นช่องครับ มีอยู่ทั้งหมดสองช่อง สองช่องเล็กๆนะฮะ ตรงช่องด้านในเนี่ยผมชอบเอาเก็บ เอาไว้สำหรับเก็บพาสปอร์ตแล้วก็กระเป๋าตังค์ถือว่าปลอดภัยมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหนาด้วยนะครับ ใส่ได้ทุกอย่างนะฮะตัวนี้นะครับผมซื้อที่สิงคโปร์นะครับ ราคาประมาณ สองพันสามร้อย สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับผม ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับผม ห้าหมื่นสามพัน นี่คือรวม แวต แล้วนะครับ ซึ่งที่เวลาเราไปซื้อของที่สิงคโปร์พวกนี้เราก็จะได้ tax refund ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนที่ไป airport ก็ไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนที่ refund นะครับผม ซึ่งใบนี้ผมก็ชอบมากแล้วก็รักมากนะครับ เหมาะกับการใส่ไปเที่ยวหรือบางคนจะใส่พกพาสำหรับไปทำงานนะครับ ก็เหมาะมากเลยนะครับ ใส่เอกสารอะไรต่างๆในนี้ครับ หรือบางครั้งไปฟิตเนสผมก็เอารองเท้าใส่ตรงนี้นะฮะซึ่งเก็บได้เยอะมากนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใบที่ได้แนะนำนะครับ และตัวถัดมานะครับ นี่เลยครับผม อันนี้เป็นเอ่อ Messenger Voyage นะครับ พี เอ็ม Monogram Eclipse นะครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่งซื้อเมื่อ ปีที่แล้วที่ผ่านมานี่นะครับผม ก็เป็นใบที่ผมชอบด้วยนะครับ ด้วยตัวสีและขนาดนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อที่สิงคโปร์เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมซื้อสิงคโปร์บ่อยจัง ที่จริงในไทยก็มีนั่นแหละครับผม โอเค ด้วยรูปทรงเนี่ยก็คือเหมาะมากกับการใส่ไปเที่ยว ใส่ไปช้อปปิ้ง เดินเล่น ทำงาน อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือพกไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือด้านหน้าครับผม นี่ ด้านหน้า แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืม อันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายเหมือนกันนะครับ ตัวสาย ตัวสายนะครับก็จะเป็นผ้าครับผม นี่ สามารถปรับ ขนาด ความยาวได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ป้องกันไม่ให้ปวด ไม่ป้องกันไม่ให้ปวดไหล่อะอืม มันสามารถแกะออกได้นะ ผมก็เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ว่ามันสามารถแกะได้ด้วย ไอ้ตัวนี้นะครับ อืม ซึ่งตัวนี้ก็ผมก็ชอบมากตัวหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านใน นี่ ใส่ของได้พอสมควรนะครับ จะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ ด้านหน้านิดหน่อย แล้วก็ด้านในก็จะมีซิปรูดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อืม นี่ ครับผม เห็นไหมฮะ อืม ด้านในก็จะมีป้าย Made in France นะครับ Louis Vuitton นะครับผม อันนี้เหมาะมากกับการ ไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่น ซื้อของเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าใส่เอกสารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ใช้แบบตกเดือนละครั้งหรือแบบสองเดือนครั้งนะฮะ อันนี้ซื้อที่สิงคโปร์นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับ หรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับผม อ่า แล้วก็จะได้ tax refund ด้วยนะครับที่สนามบินก็อย่างที่บอกก็คือไม่ได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ ที่ไทยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเช็คราคาเนี่ยก็สามารถไปดูในเว็บได้นะครับ อยากดูเป็นค่าราคาของ ยู เอส ดอลลาร์ก็ คีย์เข้ามาใน Google ก็ได้ครับ LV บวก แล้วก็คีย์คำว่า LV บวก ยู เอส นะฮะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าของ Louis Vuitton หน้าเว็บของ Louis Vuitton ที่เป็น price ของอเมริกานะครับ ถ้าอยากรู้ราคาของที่แถวอังกฤษนะครับ ก็เขียนเป็น search คำว่า LV บวก ยู เค นะครับ มันก็จะขึ้นราคาของเงินที่อังกฤษนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็พกพาสะดวกครับผม ไปไหนไปไหน ไปพกไปไหนมาไหนง่ายมากเลยครับผมตัวนี้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม ขายต่อจะมีใครซื้อไหมครับเนี่ย อันนี้นะครับใบที่สามครับครับแล้วตัวถัดมานะครับ นอกจากกระเป๋าเราก็ยังมีไอเทมอื่นที่ได้ใช้อยู่นะครับเป็นประจำนั่นก็คือตัวนี้ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มขัดครับผมนี่ตัวนี้นะฮะก็เป็น ลาย Damier Graphite เหมือนกันครับผมจะสังเกตว่าผมชอบใช้สี basic basic เงี้ยนะครับมันใส่มันสามารถใส่ได้หลายโอกาสนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณเกือบ สี่ห้าปีแล้วครับผมถือว่าทนมากดูจากหัวเข็มขัดนะฮะ ค่อนข้างใช้สมบุกสมบันพอสมควร คือด้วยความที่ผมชอบใส่กางเกงยีนนะครับ บางครั้งก็กางเกงยีนเอวมันจะแบบโหลดหน่อยนะครับ ใส่เข็มใส่เข็มขัดตามไปบางครั้งก็จะทำให้เข็มขัดนะครับมันจะคดโค้งเห็นไหมฮะโค้งตามแนว สะโพกที่เราใส่ อืมเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็เป็นเป็นเรื่องปกติของเข็มขัดหนังนะครับ เพื่อนผมบอกว่าวิธีป้องกันไม่ให้เข็มขัดโค้งก็คือใส่กลับด้านใส่อีกข้างหนึ่ง นะฮะให้มันดัดไปดัดมาให้มันตรงนะครับผม อันนี้ ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า อันนี้ผมใช้มานานมากเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็สามารถ match ใช้ได้กับเสื้อผ้าหลายๆชุดนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ไปดูที่ช็อป Louis Vuitton ได้นะเขาก็จะมีไซส์ให้เราเลือกด้วยนะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง item ที่ผมแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ และอีกหนึ่ง item นะครับที่ผมชอบมากนั่นก็คือนี่ครับผม กระเป๋าตังค์นะครับของ Louis Vuitton นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Multiple Wallet นะครับลาย Monogram นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณเกือบห้าปีแล้วครับ ใช้ถือว่าคุ้มค่ามาก ดูสภาพข้างนอกยังแบบ ยังดูดียังดูใหม่อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเก็บขึ้นหิ้งละ เนื่องจากซื้อกระเป๋าใบใหม่แล้วนะครับผม อันนี้ดูด้านในเลยนะครับ ด้านในเนี่ย made in France นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บ card นะครับ ประมาณ สาม ช่องอยู่ด้านนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ประมาณ สอง ช่องไว้เสียบนะครับ อืม ไว้สำหรับเก็บแบบ Rabbit Card เวลาขึ้น บี ที เอส นี้เป็นต้นนะครับ แล้วด้านนี้ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ตัวการ์ด นะครับ ด้านในอีกนะครับ ส่วนที่เก็บธนบัตรนะครับ จะมี สอง ช่องด้วยกันนะครับ ด้านในนะครับผม รุ่นนี้ไม่มีที่เก็บเหรียญนะครับผม รุ่นนี้ไม่มีที่เก็บเหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ อยู่ในกระเป๋ากางเกงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับ แนะนำเลย ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ เหมือนประมาณสัก หมื่นหกพัน มั้งฮะ นะฮะ ไม่แน่ใจแล้วราคาตอนนี้เท่าไหร่นะครับผม ปัญหาที่ผมเจอจากใบนี้ก็คือกระเป๋าเวลาใช้ไปนานๆ มันจะมีปัญหาเรื่องงอครับผม เห็นไหมครับ หนังมันชอบงอตรงนี้นะครับ มันจะแอ่นขึ้นอ่ะ เนี่ย อืม ทั้งสองข้างเลย แต่ก็คือไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เวลาเราใส่การ์ดเข้าไป ใส่เงินเข้าไป มันก็ไม่ค่อยดูแอ่นมากเท่าไหร่ วิธีป้องกันคือผมก็จะใส่การ์ดอยู่ อยู่ด้านในอย่างเงี้ยนะครับผม ไม่ได้ใส่การ์ดข้างนอกนะครับผม อืม อันนี้ชอบมากเลยนะครับ recommend เลยครับ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อเป็นของขวัญให้ฟงให้แฟนหรือซื้อ ซื้อใช้เองนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับผม ตัวถัดไปนะครับ หลังจากกระเป๋าใบเล็กแล้วก็จะเป็นกระเป๋าใบยาวบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าใบยาวนะฮะ Bazaar Wallet ใช่ไหม Bazaar Wallet นะครับ อันนี้ก็ซื้อที่ Emporium นะครับ ราคาประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท อืม อันนี้รวม tax แล้วนะครับผม อันนี้ซื้อที่ไทยนะครับผม นี่ อันนี้เป็นข้างนอก ข้างนอก นะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านในนะครับผม เหมาะรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่เหมาะสำหรับคนที่มีการ์ดเยอะๆนะครับ บัตรเครดิต บัตรอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะด้านนี้ก็จะมีช่องใส่เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ด้านนี้อีกแปดนะครับ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก อืม นะฮะ แต่สำหรับผมไม่ค่อยมีการ์ดเท่าไหร่ ก็ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ใบนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็จะถือมาหยิบมาใช้สักครั้งสองครั้งเท่านั้นแหละสำหรับแบบไปดื่มไปเที่ยวอะไรกับเพื่อนแค่นั้นแหละนะครับผม แล้วก็ช่องสำหรับใส่ธนบัตรนะครับ ข้างขวาเนี่ยก็จะมีประมาณสามช่องนะครับ แล้วก็ข้างซ้ายอีกสองช่อง แล้วก็จะมีช่องใส่ เหรียญอืมช่องใส่เหรียญนะครับ ตรงนี้เหมาะมากสำหรับคนที่จะไป เก็บแชร์หรือ <laughs> ไม่สิไม่สิเหมาะมากสำหรับคนที่มีของเยอะแยะนะครับสำหรับคนที่มีตังค์เยอะแล้วกันอืมแต่สำหรับผมไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับใบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในผมก็มีสลักชื่อไปด้วยนะครับ เอส เอส ตามชื่อผมเลย สุทธิชัยสุธรรม ที่จริงก็ ไม่ต้องสลักชื่อก็ได้เนาะที่จริงถ้าคิดจะขายนะ แต่ของผมส่วนใหญ่ซื้อมาผมไม่ได้กะขายอะไรอยู่แล้วนะครับก็ผมก็สลักชื่อแบบสวยๆเก็บไว้นะครับผมก็เป็นหนึ่งใบนะครับที่ผมแนะนำแล้วสำหรับใครที่ ชอบกระเป๋าตังค์รุ่นใบยาวนะครับ ก็แนะนำนะครับตัวนี้นะครับ ไปดูได้นะครับที่ Emporium ครับผม ครับและไอเทมสุดท้ายนะครับที่ได้จะแนะนำนะครับ ก็คือนี่เลยครับ ปรึงปรึงปรึง รู้หรือเปล่าอะไรเนี่ยอืม อันนี้นะฮะก็จะเป็น ไอ ดี card holder ครับ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เขาเรียกว่าป้ายแขวน แขวนคอ เวลาทำงานนะฮะ ก็จะเป็นป้ายแขวนคออย่างนี้นะครับ นี่นี่ ตัวนี้ผมก็ชอบมากเลยครับ ใช้ ใช้บ่อยนะครับ เกือบสองปีละตัวนี้นะครับ อันนี้ซื้อที่ ที่ซิดนีย์นะครับ ที่ออสเตรเลีย แต่ผมจำราคาไม่ได้แล้วนะครับว่าเท่าไหร่ ที่ไทยมีอยู่ใช่ไหมครับผม พอใครพอทราบราคาไหมครับ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็คงทนมากใช้เกือบสองปีแล้วนะครับ มาดูที่สายกันนะครับ ก็เป็นสายเชือก เชือกเขาเรียกว่าเชือกผ้าเหรอครับ เนี่ยสายกลมๆนะครับ เวลาสกปรกก็สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะครับ ใช้น้ำสบู่แบบจางๆล้างล้างแล้วก็ผึ่งลมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาสอดไว้อย่างเงี้ยครับ ใช้ต่อได้เลยนะครับ สายไม่แข็งด้วยนะครับ คงทนมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่าตรงนี้ไหมฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ก็จะเขียนว่า Louis Vuitton นะครับ ตัวนี้นะ อืม ชอบมากตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ละ เก็บใส่กล่องไว้นะครับผม ก็ สภาพดีมากนะครับผม แล้วก็แต่เวลา ด้านหน้านี้ไว้สำหรับใส่การ์ดนะครับ ใส่ป้ายชื่อ ตัวนี้เขียนว่า made in Spain นะครับ ตัวนี้ made in Spain วิธีรักษา วิธีทำความสะอาดอาจจะยากหน่อยนะครับ บางครั้งผมจะใช้เป็นไม้บรรทัดนะครับ พัน พันกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปด้านในแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด ซึ่งบางครั้งแบบ ดูคนไข้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ยาอะไรมันชอบกระเด็นใส่นะครับ ผมก็เปื้อนง่ายพอสมควร แต่ว่าการรักษาความสะอาดทำความสะอาดก็คือไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งไอเทมที่ผมชอบมากนะครับ ใครสนใจ ราคาเดี๋ยวไปถามที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ หรือว่าดูในเว็บก็ได้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งไอเทมที่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ดีมากเลยครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอเทมต่างๆของ LV ที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ